สวัสดีครับ ผม สเปซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกันวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับเมื่อวานนี้ครับทัศนะสองคู่นะครับก็บวกหนึ่งคู่ลบหนึ่งคู่นะครับในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับฟุตบอลยังคงน่าสนใจผมจะโฟกัสไปที่สองคู่นะครับในศึกฟุตบอลซีเรียเอบราซิลกับไวส์เคารีกาฟินแลนด์อย่างละหนึ่งคู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ ไลน์ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า นะครับ ไลน์ แอท ที ไอ จี อี อาร์ เก้าเก้าเก้า นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไว้ที่ ไลน์ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลซีเรียเอบราซิลนะครับเป็นการเจอกันระหว่างอินเตอร์นาซิอองนานเปิดบ้านพบกับอเมริกามิเนโรผลงานของอินเตอร์นาซิอองนานอาจจะไม่นิ่งนะครับแต่การที่เกมล่าสุดได้ถล่มโกโรโกโร สี่หนึ่ง ในบ้านพร้อมกับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของศึกโกปารีเบตาดอร์เลยนะครับตรงนี้ครับผมมองว่าทำให้พวกเขาความมั่นใจเต็มเปี่ยมนะครับและตอนนี้สมาธิหลักสามารถมาเน้นที่เกมลีกได้มากขึ้นนะครับวันนี้ครับได้เล่นในบ้านนะครับสภาพทีมถือว่าพร้อมรบนะครับแนวรุกตัวเก่งอย่างดาวิดไทซอนนะครับและเปโดเอลิเก้ต่างพร้อมลงตัวจริงรับมือกับทางอเมริกามิเนโรนะครับซึ่งผลงานช่วงหลังดูดีขึ้นมานะครับแต่ปัญหาหลักของพวกเขาเนี่ยคือการเล่นนอกบ้านที่แย่เป็นอย่างยิ่งนะครับเจ็ดเกมนอกบ้านหลังสุดทุกรายการสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับและแพ้ถึงห้าเกมนะครับเกมรับค่อนข้างมีปัญหาวันนี้ครับมาเยือนทางอินเตอร์นาซิอองนานะครับซึ่งพร้อมรบเต็มที่แล้วก็สมาธิหลักเนี่ยมีมากขึ้นกำแพงครับเปิดมาให้ที่เจ้าบ้านนะครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับอาจจะมองว่าค่อนข้างแพงนะครับแต่เป็นของแพงที่น่าซื้อน่าเชียร์ผมแนะให้ต่อนะครับมองว่าอินเตอร์นาซิอองนานจะเก็บสามแต้มได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางอินเตอร์นาซิอองนานนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลไวส์เคารีกาฟินแลนด์นะครับเป็นการเจอกันระหว่างอิลเวสเปิดบ้านพบกับอูรูผลงานฟอร์มการเล่นของอิลเวสดูดีขึ้นมานะครับห้าเกมหลังสุดทุกรายการพวกเขาทำเงินถึงสี่เกมนะครับวันนี้ครับได้เล่นในบ้านนะครับเจอกับทางอูรูนะครับซึ่งเกรดบอลเป็นรองและผลงานช่วงหลังเริ่มแผ่วลงนะครับสองเกมหลังสุดป่าชัยล้วนนะครับและปัญหาหลักเนี่ยคือเกมรับที่ค่อนข้างแย่พวกเขาเสียถึงแปดประตูนะครับจากสองเกมหลังสุดเกมรับเนี่ยค่อนข้างยวบนะครับวันนี้ครับมาเยือนทางอิลเวสนะครับซึ่งในบ้านเนี่ยยืนระยะได้ดีนะครับแล้วก็ความแน่นอนในการเล่นมีมากกว่ากำแพงครับเปิดมาให้ที่อิลเวสนะครับเป็นต่อที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า ผมแนะให้ต่อนะครับเชื่อว่าอิวเวสครับมีโอกาสต่อยอดความมั่นใจด้วยการเบียดเอาชนะได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางอิวเวสนะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันจันทร์นะครับเชียร์อินเตอร์นาซิอองนานและเชียร์อิวเวสนะครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ